รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตนายจำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลองทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันเช่นเคยวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณที่ททบ 5 รับชมพร้อมกัน 177 ประเทศทั่วโลกท่านรับชมกับเราไม่พอท่านยังมีช่องทางในการรับชมผ่านเพจดร.สุภชัยศรีล่าตาม QR Code ด้านล่างนี้วันนี้ผมขอพาท่านผู้ชมไปที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศมีอายุร่วม 92 ปีนี่คือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาที่นี่มีตำนานความผูกพันระหว่างสถาบันการศึกษาเกษตรแห่งนี้กับสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นคือเมื่อวันที่ 18 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2545 กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยครั้งที่ 23 พระองค์ท่านเสด็จที่นี่จึงเป็นความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนด้านการเกษตรนอกจากทรงเปิดการประชุมสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วพระองค์ท่านยังทรงปลูกต้นสาธรให้เป็นไม้มงคลประจำวิทยาลัยแห่งนี้เรื่องราวความผูกพันระหว่างสองสถาบันคือสถานศึกษากับสถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไรเชิญท่านรับชมในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยครับ
ผมพิชิตวงศ์คำผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาที่ใครต่อใครหลายคนในอดีตนะครับเรียกติดปากในชื่อว่าเกษตรบ้านใหม่เกษตรสีคิ้วหรือเกษตรโคราชการจัดการเรียนการสอนวิชาชีพของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาแบ่งเป็น5แผนกวิชา 1 แผนกวิชาพืชศาสตร์เปิดสอนใน3ระดับคือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช.สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.สาขาวิชาพืชไร่ พืชสวน และระดับปริญญาตรี 2 ปีต่อเนื่อง สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช 2. แผนกวิชาสัตวศาสตร์และประมง เปิดสอน 3 ระดับ คือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาการผลิตสัตว์ และสาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ระดับปริญญาตรี 2 ปีต่อเนื่อง สาขาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ 3. แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร เปิดสอน 2 ระดับ คือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร 4. แผนกวิชาช่างกลเกษตร เปิดสอนใน 2 ระดับ คือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาช่างยนต์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาช่างกลเกษตร โดยผู้เรียนจะได้รับทุนศึกษาต่อตลอดหลักสูตรจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่น 5. แผนกวิชาบริหารธุรกิจ เปิดสอนใน 2 ระดับ คือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาวิชาการตลาด ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดสอนสาขาวิชาการบัญชี และวิชา คอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมานะครับได้ภาคภูมิใจนะครับก็คือเมื่อปีการศึกษา 2554 นะครับได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมวิชาการองค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติ ครั้งที่ 23 โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดงานทรงทอดพระเนตรผลงานของสมาชิกอกท.และปลูกต้นสาทรซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมา เป็นความภาคภูมิใจนะครับของชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมานะครับพระองค์ท่านได้เสด็จมาตลอดจนพสกนิกรนะครับชาวอำเภอสีคิ้วที่มาเข้าเฝ้ารับเสด็จพระองค์ท่าน สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับเราชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาเป็นอย่างมาก
เมื่อลมฝนบนฟ้ามาเลียว
นี่คือเรื่องราวสาระดีๆกับ K-Farm
ต้น ไม้พริ้ว
พักโฆษณาสักครู่ครับ
ลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนทอน
งานเชื่อมต้องยาวาต้า S13 เชื่อมง่ายสบายช่าง การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงทั้ง 47 แห่งในยุค New Normal COVID-19 วันนี้เราใช้เทคโนโลยีในการดูแลนักเรียนนักศึกษา เทคโนโลยีเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อความปลอดภัยของวิทยาลัย เพราะที่นี่ต้องเป็น Safety College K-Farm ในช่วงเวลา Modern College เราพยายามนำเสนอให้เห็นว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงแต่ละแห่ง มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอย่างไร มีความเข้มแข็งอย่างไร ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา ความเข้มแข็งของที่นี่คือเรื่องพืช ทั้งพืชไร่ พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับ ในช่วงเวลา Modern College เราจึงขอพาท่านผู้ชมไปดูความเข้มแข็งนี้กับเราครับ
จุดเริ่มต้นของกระถางรักโลกก็เกิดจากนะครับปัจจุบันนี้นะครับภาวะโลกร้อนการใช้ถุงพลาสติกนะครับในการเพาะชำอย่างเงี้ยถาดเพาะพลาสติกนะครับพวกนี้นะครับไม่สามารถย่อยได้นะครับเป็นตามธรรมชาตินะครับเพราะไม่ใช่สารอินทรีย์ทางแผนกก็เลยคิดนะครับ ที่จะทำกระถางเพาะชำนะครับกล้าไม้ที่สามารถย่อยสลายได้แต่ในปัจจุบันนี้นะครับในท้องตลาดเนี่ยก็มีคนทำอยู่เยอะนะครับที่เป็นกระถางจากใยมะพร้าวแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับดังนั้นพวกนั้นก็จะเป็นสารอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่เราจะ ผสมแหนแดงนะครับแหนแดงซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับกรมวิชาการเกษตรนะครับเขาได้ชูขึ้นเป็นนะครับพืชที่มีธาตุอาหารสูงสุดนะครับ พืชในตระกูลเฟิร์นตระกูลจอกพวกนี้นะครับเราก็เลยมาใส่ในส่วนผสมนะครับของกระถางตัวนี้เพื่อที่จะทีนี้ไม่ได้ย่อยสลายอย่างเดียวแล้วจะเป็นปุ๋ยนะครับเป็นตัวช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชในระยะแรกที่เราเอาไปปลูกจุดเด่นของเราเลยก็คือจะมีแหนแดงนะครับที่เป็นปุ๋ยนะที่มีธาตุไนโตรเจนสูงเนี่ยคอยปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นไม้เรานะครับในช่วงการเจริญเติบโตในช่วงแรกโดยเราไม่ต้องใส่ปุ๋ยหรือว่าสารเร่งใดๆเลย ก็จะประหยัดต้นทุนนะครับประหยัดปุ๋ยก็จะเหมาะกับพวกไม้ที่มีอายุไม่มากจอชีวิตสั้นนะครับ แหนแดงนะครับคือขั้นตอนการทำนะครับเราก็ต้องมีส่วนผสมนะคือแหนแดงเนี่ยนะครับเราจะเอาแบบสดๆมาไม่ได้นะครับเราต้อง ไปทำการตากแห้งไปก่อนนะครับส่วนผสมก็จะมีแหนแดงกับขุยมะพร้าวนะครับ ในการผสมแล้วก็มีกาวแป้งเปียกครับเป็นตัวประสานนะครับสองอย่างนี้เข้าด้วยกันนะครับเพื่อที่ขึ้นรูปเป็นกระถางนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นบล็อกนะครับบล็อกกระถางที่เราใช้ก็จะเป็นกระถางพลาสติกครับสำหรับ อนาคตนะครับเราก็จะสร้างผลิตกระถางนะครับให้ตอบโจทย์กับโลกนะครับให้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคนะครับคือให้ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะครับให้สามารถใช้กับหลากหลายพืชพันธุ์นะครับเพื่อช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆครับจากพลาสติกจากถุงนะครับที่เราใช้กันปัจจุบันหรือว่ากระถางพวกเซรามิกที่ไม่สามารถย่อยสลายเองโดยธรรมชาตินะครับก็นะครับคืนความสวยงามนะครับก็จะเป็นกระถางที่ดูแลโลกนะครับและก็ดูแลมนุษย์ด้วย
ศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงทั้ง 47 แห่ง ไปรับใช้ชาติบ้านเมืองมากมาย วิทยาลัยต่างๆ วันนี้กลั่นกรองมาเป็นเพชรเกษตร มาเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเขาจบจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี และวิทยาลัยประมงแล้วไปประสบความสำเร็จอย่างไร ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา มีเพชรเกษตรเม็ดงาม นั่นคือคุณชนลดาแสงอรุณ เจ้าของสวนเกษตร 66 เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยแห่งนี้ เจ้าของสวนคนนี้ประสบความสำเร็จอย่างไร ได้องค์ความรู้จากที่นี่ไปเป็นหลักในการประกอบอาชีพอย่างไร ติดตามในช่วงเพชรเกษตรครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่มาที่วิทยาลัยเกษตร เทคโนโลยีนครราชสีมาค่ะ มาพูดคุยกับศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะ เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่ 66 ค่ะ คุณชนลดาแสงอรุณปลูกไม้ดอกไม้ประดับขายค่ะ คุณชนลดามีวิธีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับขายให้ประสบความสำเร็จอย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกันค่ะ อยากให้พี่กิ้งพูดถึงว่าทำไมถึงมาเข้าเรียนวิทยาลัยเกษตรค่ะ
ค่ะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่ากิ้งเข้ามาเรียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมารุ่นแรกเป็นเกษตรปฏิรูปค่ะ
ค่ะ
ก็คือเกษตรปฏิรูปของเราก็คือจะมีการกินนอนที่นี่นะคะ มีที่พักให้มีอาหารให้กินนะคะ จริงๆครอบครัวของกิ้งเดิมทีก็คือเราทำอาชีพเกษตรอยู่แล้ว
ค่ะ
กิ้งเลยว่าสิ่งที่เราขาดหายไปก็คือความรู้
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงถึงจะกลับไปช่วยพ่อแม่หรือญาติเราได้
คุณพ่อคุณแม่ทำเกษตรเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่ค่ะ ปลูกผักปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำไร่ทำสวนอย่างเงี้ยค่ะ กิ้งก็เลยว่าเราจะต้องมาเรียนเอาความรู้ไป สิ่งที่เราจะเรียนได้ก็คือหาแหล่งที่เรียนที่ใกล้ที่สุดก็คือเกษตรโคราช จริงๆที่นี่เขาเรียกว่าเกษตรโคราชนะคะ กิ้งก็เลือกเกษตรโคราชอยู่ในใจเลยว่าจะต้องมาเรียนที่นี่
พี่กิ้งเลือกเรียนสาขาวิชาอะไรคะ
กิ้งเลือกเรียนสาขาพืชศาสตร์ค่ะ เพราะที่นี่จะมี2สาขา มีพืชศาสตร์กับสัตวศาสตร์ พอดีพื้นฐานครอบครัวของเรามาในด้านของพืชมากกว่าค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเรียนพืชศาสตร์ค่ะ
แล้วจบไปแล้วนี่ทำไม้ดอกไม้ประดับขายเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจบจากที่นี่ได้ประสบการณ์จากที่นี่ จากการกินการอยู่ที่นี่นะคะ ก็ไปทำระหว่างเรียนเราก็ทำที่บ้านด้วย ก็เอาสิ่งที่อาจารย์สอนทักษะที่นี่เอาไปทำที่บ้านพร้อมกับเรียนที่นี่ด้วยค่ะ พอเราได้จบแล้วเราก็ไปขยายต่อให้มันโตขึ้นให้มันใหญ่ขึ้นก็คือเราก็นำพืชเมืองหนาวที่อยู่ภาคเหนือเอามาไว้ที่อำเภอปักธงชัยที่สวนนะคะ แล้วเราก็เอาดอกไม้ที่ไม่ต้องให้คนไปเที่ยวที่นู่น เอาความรู้ที่เราได้จากที่นี่ค่ะ
ค่ะ
มาเปิดแหล่งท่องเที่ยวให้คนได้เข้าไปชมสวนของเราค่ะ
พี่กิ้งได้เอาองค์ความรู้หรือทักษะที่วิทยาลัยเกษตรให้มาเนี่ยได้ทำช่วยเหลืองานวิทยาลัยเกษตรไหมหรือว่าช่วยเหลือชุมชนใกล้เคียงบ้างไหมคะ
อย่างกับวิทยาลัยนะคะเราก็จะมีพืชตัวไหนใหม่ๆเราจะส่งมาให้คณะพืชเหมือนกันว่าตัวนี้มาใหม่เราเอามาศึกษาเอาพันธุ์พืชที่เราเก็บสะสมไว้เอามาให้น้องๆเอามาให้อาจารย์ท่านศึกษาต่อค่ะ
ทราบว่าพี่กิ้งเนี่ยก่อนที่จะเปิดสวนเกษตร 66 ใช่ไหมคะเคยสอบบรรจุราชการเป็นครูที่นี่มาด้วย
ใช่ค่ะเป็นอาจารย์สอนที่นี่ค่ะ
มากี่ปีแล้วคะ
อยู่ที่นี่3 ปีค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมาสมัครสอบเป็นคุณครูที่นี่คะ
จากการที่เราไปหาประสบการณ์จากข้างนอกมาจากแต่ละหลายๆที่ เราก็อยากจะทำยังไงถึงจะเอามาให้เด็กๆเอามาให้น้องๆได้รู้ว่าตลาดแรงงานหรือสิ่งที่เราไปอยู่ข้างนอกอะความต้องการของเกษตรโคราชหรือความต้องการของเกษตรของ สาขาเกษตรของเรายังมีความต้องการของท้องตลาดอยู่อยากเอาสิ่งที่เรารู้จากข้างนอกที่เราไปทำมาไปดูมาไปเห็นมาเอามาสอนเอามาพาทำว่าตลาดต้องการอะไรมั่งจะได้พาเด็กได้สัมผัสได้รู้ตรงนี้ค่ะ
แล้วทำไมตัดสินใจลาออก
จริงๆมีเป้าหมายว่าความก็คือมาเรียนปฏิรูปรุ่นแรกได้กินได้อยู่ได้ความรู้
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงถึงจะมีโอกาสได้มาตอบแทนตรงนี้ตอบแทนวิไลที่ให้เราขนาดนี้อาชีวะตรงนี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีทั่วประเทศไทยอ่ะทำไมถึงให้อะไรเราได้มากมายขนาดนี้เราก็มีโอกาสได้กลับมาเราก็ทำเต็มที่ในช่วงที่3 ปีที่เราอยู่ค่ะ
ก็คือตัดสินใจที่มาเป็นครูเพื่อตอบแทนวิทยาลัยเกษตร
ใช่ค่ะ ตั้งใจที่จะตอบแทนสิ่งที่เกษตรให้เราจนกระทั่งว่าเราสามารถไปทำอาชีพได้เลี้ยงดูพี่น้องครอบครัวหรือแม้กระทั่งชาวบ้านได้
ในฐานะที่พี่กิ้งเคยเป็นคุณครูที่นี่นะคะแล้วก็เคยเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยที่นี่อยากให้พี่กิ้งฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จค่ะ
อย่างแรกเลยพี่กิ้งอยากจะบอกน้องๆหรือศิษย์ที่กำลังเรียนอยู่ที่นี่หรือศิษย์เก่าที่จบไปแล้วว่าเรียนเกษตรเริ่มต้นอาจจะลำบากแต่สุดท้ายตอนที่เราได้งานทำหรือออกไปข้างนอกสถานที่ประกอบการ อันนั้นคือเราประสบความสำเร็จแล้วค่ะก็คือเราต้องมุ่งมั่นว่าเราเรียนที่นี่เราเรียนสายเกษตรเราไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่นเลยเกษตรที่นี่ผลิตเด็กที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเราจบไปแล้วก็ได้ทำงานที่มีคุณภาพและก็เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียงมีกระจายอยู่ทั่วประเทศที่สำคัญที่สุดศูนย์การเรียนรู้เหล่านี้ต่างเป็นพื้นที่ที่ให้พี่น้องประชาชนที่สนใจและตั้งใจจะทำการเกษตรโดยเน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นต้นแบบในการทำงานมาเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาได้เลือกให้คุณวิบูลย์ รุจจันทึกเป็นกูรูเกษตรเพราะคุณวิบูลย์เชี่ยวชาญด้านที่ผมกราบเรียนในเบื้องต้นเป็นการเฉพาะเรื่องราวของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมในช่วงกูรูเกษตรครับ
ที่นี่นะครับก็จะเป็นเรารับโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนของสำนักโครงการสมเด็จพระเทพราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แล้วเราก็มารวมตัวกันนะครับที่นี่โดยคัดเลือกนะครับเกษตรกรประมาณ 30 ครัวเรือนนะครับเข้าร่วมโครงการอบรมโดยเรารับโครงการเป็นวิดิทัศน์นะครับจากสำนักโครงการของสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านนะครับประมาณ 8 เดือนนะครับเรียนที่นี่เสร็จแล้วเราก็จะกระจายส่งชุมชนนะครับทีนี้เราก็ประเมินผลนะครับโดยการติดตามดูว่าพี่น้องที่รับโครงการแล้วสามารถที่จะต่อยอดโครงการได้อย่างไร จะเห็นได้จากปี 60 นะครับพี่น้องเราก็จะทำผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับแล้วก็จะปลูกผักนะครับเขาลดพื้นที่จากการทำนา 10 ไร่นะครับเหลือ 8 ไร่ เพื่อเอา 2 ไร่ที่เหลือนะครับมาปรับปรุงเพื่อปลูกพืชทางเลือกนะครับรูปแบบของที่นี่นะครับก็จะมีตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็มีเนื้อที่ 14 ไร่กับ 2 งาน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีพื้นที่กันไว้เป็นอาคารเป็นที่โรงเรียนเขาเรียกว่าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอยู่ที่หนึ่งแล้วก็อาคารตรงนี้ก็จะเป็นอาคารในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับด้านหลังเหลือประมาณ9 ไร่เราก็จะแบ่งพื้นที่ให้กับพี่น้องที่เขาไม่มีที่ทำกินนะครับอย่างเช่นเกษตรกรตกเกณฑ์จบทบ้างนะครับไม่มีรายได้ไม่มีที่ก็ให้มาทำอยู่ในแปลงนี้โดยแบ่งเป็นล็อกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องทำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเราจะให้ที่ฟรีแล้วก็น้ำฟรีนะครับทำแล้วเก็บผลผลิตกลับบ้านได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนที่เข้ามาศึกษาดูงานได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทาง จากนั้นนะครับก็จะต่อยอดให้บ้านข้างเคียง อย่างเช่น บ้านนี้อยู่ตรงกลางมีบ้านอีก 5 หลังก็จะกระจายองค์ความรู้จากการที่ได้เรียนในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับก็ให้กับอีก 5 ครัวเรือนได้ทำทุกวันนี้ในชุมชนก็จะเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราก็ถือว่าประสบผลสำเร็จได้ระดับหนึ่งนะครับในการที่รับโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ครับ
ผมมั่นใจว่าถ้าท่านผู้ชมได้รับชมรายการของเรามาโดยตลอด จะเห็นได้ว่าความพอเพียงเท่ากับความสุข ถ้าความพอเพียงเท่ากับความสุข ท่านสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และใช้ในการทำงานในด้านการเกษตรได้ พักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจครับ งานเชื่อมต้องยาวาต้า S13 เชื่อมง่ายสบายช่าง
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
HIP ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมง สอนให้ลูกศิษย์มีความสามารถด้านการผลิตทั้งพืชและสัตว์ แต่ในวันนี้นวัตกรรมต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปมาก ที่สำคัญที่สุดคือผลจากการผลิตของเรา ถ้าไปจำหน่ายจะได้ราคาที่แตกต่างกัน ขายข้าวเปลือกได้ราคาหนึ่งขายข้าวสารได้ราคาหนึ่งแปรรูปจากข้าวสารเป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้อีกราคาหนึ่งที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาจึงเน้นเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ช่วง108นวัตกรรม วันนี้เราภาคภูมิใจ K-Farm ขอพาท่านผู้ชมไปชม108นวัตกรรมของที่นี่เขาจะเน้นเรื่องการแปรรูปอาหารอย่างไร เชิญรับชมครับ
แกงเปรอะเนี่ยที่บรรจุกระป๋องของแผนกวิชานะครับตัวนี้จริงๆก็ถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับประมาณ 3-4 ปีที่ผ่านมาก็เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ซึ่งปกติแล้วเนี่ย การบริโภคของคนที่ไม่มี พืชผักหรือเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่สะดวกนะครับเพราะต้องมีเครื่องปรุงเครื่องเทศหลายอย่างทางแผนกวิชาก็เล็งเห็นว่าถ้าเราทำเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับในรูปของกระป๋องซึ่งสามารถเก็บได้นานคนที่อยู่ ในเมืองหรือไปอาศัยอยู่ในต่างถิ่นเนี่ยก็สามารถเอาผลิตภัณฑ์กระป๋องเนี่ย เปิดนะครับแล้วก็อาจจะเติมผักหรือเนื้อสัตว์บางอันเข้าไปนะครับก็สามารถรับประทานได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแกงเปรอะเลยครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์หลักของแผนกวิชาอยู่ตอนนี้ครับแกงเปรอะเป็นหนึ่งในแกงที่ภาคอีสานเนี่ยค่อนข้างจะ มีความมีเป็นอาหารพื้นบ้านอยู่แล้วนะครับแสดงออกถึงความเป็น อาหารพื้นบ้านที่คนอีสานชอบนะครับอย่างโคราชเองก็ถือว่าเป็น center นะครับแล้วก่อนที่จะทำการผลิตออกไปเนี่ยก็มีกระบวนการของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับก็อาจจะเป็นทั้งการแบบสอบถามหรือการวิจัยผู้บริโภคควบคู่ไปด้วยนะครับเพราะผลสุดท้ายมันออกมาเนี่ยก็มองกันว่าแกงเปรอะเนี่ยโอเคไปได้ก็พัฒนาตัวนี้ครับจริงๆจุดเด่นของการบรรจุกระป๋องเนี่ย จะว่ากันไปก็เป็นเทคโนโลยีที่ ถูกพัฒนามานานแล้ว แต่พอดี มันจะไปอยู่ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ การบรรจุกระป๋องเนี่ยเราเรียกกันจริงๆ เราเรียกว่าการ sterilization นะครับเป็นการฆ่าเชื้อโดยสมบูรณ์ทั้งหมด ในการที่เราเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาฆ่าเชื้อเนี่ยเราจะเห็นส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็จะมีไม่ว่าจะเป็นนมนะครับนมตาหมีกระป๋องนะครับเป็น sterilize หรือปลากระป๋องอย่างนี้นะครับจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แต่ที่มองว่าเป็นจุดเด่นคือมันเป็นอาหารท้องถิ่นครับซึ่งอุตสาหกรรมใหญ่บางทีเขาก็ไม่ได้ลงมาเล่นในตลาดนี้ถูกไหมครับแต่ว่าตลาดของอย่างแกงเปิดหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ออกไปอย่างอื่นของตัวเราในปีนี้นะครับเราก็ยังมุ่งเน้นในอาหารที่เป็นท้องถิ่นอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสานนะครับแล้วก็เอามาอยู่ในรูปที่ยกระดับอุตสาหกรรมนะครับยกระดับของการศึกษาในเชิงอาชีวะให้สู่ระดับที่พัฒนามากขึ้นครับในการทำนะครับแกงเปรอะนี่แรกเริ่มเนี่ยก็ต้องใช้วัตถุดิบนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับหลักๆเลยก็ต้องมีตัวใบยะนางที่เหลือก็จะเป็นหอมแดงเป็นกระชายเป็นตะไคร้นะครับที่เป็นกลุ่มของเครื่องเทศนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยเจรไนไปไอ้ตัวสำคัญที่จะทำให้อร่อยมากๆเลยก็กลุ่มของปลาร้าเราได้ปลาร้าที่ดี แล้วก็มีการใช้ปลาทูหอมนะครับเป็นส่วนผสมที่ช่วยดึงรสชาติให้มันอร่อยมากขึ้น หลังจากที่เราเอาทุกอย่างเนี่ยมาบดละเอียดค่อนข้างจะละเอียดอยู่แล้ว ก็ทำการต้มให้ความร้อนนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบยะนางต่างๆ ที่ทำการสกัดเย็นด้วยการคั้นเนี่ยนะครับออกมาผสมกันละ ตัวเนี้ยเป็นน้ำแกงเปิดเพราะตัว product เป็นน้ำแกงเปิดแล้วก็เอาไปบรรจุในกระป๋อง จากนั้นก็ทำการไล่อากาศ โดยใช้ไอน้ำครับ โดยทำให้ในกระป๋องมีอุณหภูมิ ไม่น้อยกว่า 80 องศา เป็นเวลาประมาณ 15 นาที พอได้ 80 องศา เราก็ปิดฝากระป๋อง ก็ใช้เครื่องซีลปิดฝากระป๋องนะครับ แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการฆ่าเชื้อ ก็ใช้สิ่งที่เราเรียกว่า retort นะครับ ก็เป็นหม้อนึ่งแรงดันสูงทำการฆ่าเชื้อที่ 121 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 20 นาทีนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เก็บได้นานครับ 1 ปีนะครับ พร้อมบริโภคได้ทันทีครับ
K-Farm ฟาร์มทันสมัย สืบสานเกษตรกษัตริย์ไทย ส่งอาหารปลอดภัยไปทั่วโลก K-Farm สัปดาห์นี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรา ท่านสามารถรับชมซ้ำได้ที่เพจดร.สุประชัยศรีล่ารวมไปถึงช่อง YouTube K-Farm TV K-Farm วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ 0819665572 ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
เมื่อลมฝน บนฟ้ามาเลี้ยว ต้นไม้พริ้วลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนทอนไป แต่เหล่าไม้ยังกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง